สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นผมไม่ลงคลิปหลายวันใช่ไหม <laughs> คุณอยากรู้สาเหตุไหมเดี๋ยวผมจะพามาดู มันเป็น <laughs> แบบ <laughs> ภาพที่สะเทือนใจพี่ที่สุดนี่นะครับ ก็เป็นมุมที่ผมทำงานนะครับ <laughs> ชุดน้ำของท่านอยู่ใดก็ ไม่มีแล้วอะครับ คนบางคนที่ดู stream พี่นนท์อาจจะแบบ อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่ามันเป็นสาเหตุเรื่องอะไรคอมถึงจะเป็นอย่างนั้น เด้งภาพขึ้นมา โอเค วันนี้ผมก็จะ ทำการให้ท่านอยู่ใดผมพาไปเอาชุดน้ำนะครับทำไว้อยู่ที่ห้างเฮียอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ก็เป็นการแกล้งนะครับผมไม่ใช่มันไม่เชิงแกล้งนะครับ ก็ผมก็ ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็นอย่างนี้แต่มันก็แตกไปแล้วนะครับ นี่คือสาเหตุที่ผมไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับ ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูท่านยูไดกันเลยทุกคนก็อยู่ในห้องนี้ครับ เฮ้ย
ไอสัตว์ตกใจหมดเลย
โอ้ อะไรตั้งใจจริงไหมนี่
เออ
เฮ้ย
มึงตื่นว่าเคพ่อที่ดีพ่อตั้งแต่
โอเคท่าน โอ้เกินไป
ไม่ได้แกล้งมึงตกใจจริง
จริงไหมนี่
เออ ไปไอสัตว์ไปบอกที่นอนให้กูเลย
โอเคโอเคโอเค
ข้าทำให้ตกใจนะนั่นนี่
โอ้ทำไมท่านซกมกจังครับ อ๋อนอนที่นอนเนี่ยที่นอนท่านกี่แสนท่านนอน
ไม่ตื่นนะ นี่แล้วเรา เราได้ยินแล้วเหรอมีเรา
ที่นอนนี้ก็เป็นล้านกว่าบาทผมก็ช่วยท่านดูแลออกไปที่
คุยกัน
โอเควันนี้เราก็จะไปที่ห้อง
ไปเอาอะไรไปเอาอะไร
อะไรไปเอาชุดน้ำ
เป็นที่อะไร
ฮะ
ไม่มันเป็นอะไรอ่ะทำไมถึงว่าไม่เอา
อ๋อมันเป็นอะไรมันก็แบบ
อธิบายไปยัง
มันมีมดนะครับมดที่ว่าแอนแมน
แอนแมนเอออยู่แล้ว
มันเข้าไปเจาะนะครับมันกลัวผมจะเกิดไงผมจะดังไง
อืม อืม อืมมันมาขัดขวางไง
โอเค มันก็ผมก็จะไปแบบพาท่านอยู่ได้เอ้ยท่านอยู่ได้ไม่ใช่ผมพาผมไปเอาคอมวันนี้เลยนะครับผม
อืม
โอเค
ค่าตัวพี่อะไร
ค่าตัวก็ผมก็จ้างอยู่ได้ขับรถประมาณ500,000 กว่าบาทนะครับ แต่พอดีว่าผมก็มีตังค์อยู่แล้วไงผมก็ไม่ค่อยสะเทือนนะ
อืมไม่ค่อยสุด
โอเคก็ไปเจอกันที่เอาคอมเลยนะครับ โอเคครับวันนี้ผมก็อยู่ในรถ อะไรนะครับ
แล้วตาโบกินี่
โอ้โหลัมโบกินี่เลยนะครับผมวันนี้เราก็จะกำลังจะเดินทาง ไปแบบ ห้างอะไรนะห้างประเทศอะไรนะดูไบนะ
ดูไบนะเราไม่เข้านะห้างไทยอ่ะกระจอกนะ
ดูไบ ไม่เข้านะกระจอกเกินไป
กระจอกเกินนะ
ไม่มีนะไม่มี
ไม่มีนะเราไม่เคยลดตัวลงไปไม่เคยลดตัวลงไปนะเราอ่ะ
เปื้อนตีนนะเดินก็เปื้อนตีนนะ โอเคเราก็จะไปห้างที่สร้างจากทองคำนะครับคอมที่คอมท่านยูไดกับคอมผมก็จะเป็น คอมทองคำนะครับเลื่อมด้วยเพชร18 กะรัตนะครับผม อันนี้ก็เป็นทางหมู่บ้านนะครับ เป็นทางแบบ สร้างด้วยทองครับอันนี้ก็เป็นวัดจากเศรษฐีนนท์นะครับเศรษฐีนนท์ได้อุทิศให้
พี่สร้างเองพี่สร้างวัดเอง
โอเคครับ
พี่เป็นคนสร้างวัดให้เองใจบุญปะ
ใจบุญครับสร้างวัดในหมู่บ้านให้คนหมู่บ้านไม่ต้องออกไปจากหมู่บ้านนะครับได้ทำบุญก็มาวันนี้ได้เลยนะครับ
ก็เก็บค่าปัจจัยค่าเข้าวัดก็
พัน
ชั่วโมงละพัน
โอ้โหชั่วโมงละพันรวยนะครับ
รวยนะ
เจ้าวัดรวยนะครับ
รวยนะ
โอเค อันนี้ก็เป็น ป้อมยามที่แบบคุณภาพมากเลยนะครับถ้าคุณมาตีหนึ่งตีสองเขาก็จะ
หลับ
หลับ <laughs> คำเดียวเลยครับ
ไม่นะเดี๋ยวโดนไล่ออกนะไม่หลับนะเขาตื่นตลอดนะ
ไม่ได้นะครับไม่หลับครับตื่นตลอดครับ
ตื่นตลอดนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
อะไร
ลืมเป่าตังค์นะ
โอ้จริง
จริงนะ ไม่ตลกนะถอยรถนะ
โอ้
เปิดประตูยามเปิดฟรีนะ
เกิน ยามเปิดฟรีนะครับ
รอบนี้ยามเปิดฟรีนะลืมนะ
ยามลืมนะครับ
กูลืมจริงปะวะ
อันนี้
ลืมจริงนะชีวิต
เรื่องจริงนะไม่โก้นะแบบนี้
เรื่องจริงนะ ไม่เฟกนะ ลืมนะไอ้สัตว์
โอเคก็กลับบ้านจริงนะครับไม่ได้ตอแหลนะครับโนตอแหลเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวท่านยูไลไปเอากระเป๋าตังค์มาจ่ายค่าคอมให้ผมล้านกว่าบาทก่อนนะครับโอเคงั้นก็ไปเจอกันที่ ห้างที่ดูไบกันเลยนะครับเดี๋ยวขึ้นเครื่องบินประมาณ10 วินะครับขึ้นจรวดในโตเจนไปนะครับโอเค ไปอะ โอเคครับวันนี้ผมก็มาถึงห้างที่ดูไบแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตากล้องใหม่ของผมเองก็ซื้อจ้างก็ค่าจ้างก็แพงครับก็เป็นตากล้องที่แบบ ก๊อตแล้วนะครับผมก็
บ่นเฮีย
เพราะอะไร
ไปไปไปมึงอย่าอึดเลย
เกิดมาอันเนี้ย
หน้าดำชิบหาย
ใช่
เอาพูดเร็วๆจะขึ้นห้างละ
โอเคนะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่าร้านอยู่ไหนผมก็จะเดินหาเอาครับ ตากล้อง ว่าไงตากล้อง
หล่อนะ
ผมก็หล่อนะครับ
หล่อเฉยนะ
ก็โสดด้วยนะครับ ก็เพิ่งทิ้งเมียไม่ใช่ตัวแบบ ไม่ได้นะพูดไม่ได้นะดราม่านะ
ขึ้นรถโชว์ดิ
ไม่ได้นะ
จะดีเหรอเดี๋ยวโดนด่านะ
จะพังไหม
ไม่เอานะ ไปไหน ไม่เอานะเราไม่ได้ถ่ายคน
เอาวะโดนด่าวะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้ใช่ปะ
ไม่เอา
วันนี้ผมก็จะมาจีบสาวที่ห้างนะครับผมก็จะมาพี่ผมมาหาเมียใหม่นะครับเดี๋ยวเดินไปใครที่สวยผมก็ขอเบอร์แล้วก็ให้พี่ผมไปเลยนะครับ บอกว่าพี่ผมว่ารวยมีธุรกิจ
สไลด์ให้พี่
สละหีพี่อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็นผู้ที่สั่งนะครับผมก็จะเข้าไปศัลยกรรมแล้วใช่ครับ
เวลาพูดต้องหันเข้ากล้องไปนะเสียงมันไม่เข้า
เนี่ย
กดตังก่อนดีกว่า
เสียตังค์นะครับ อย่าเสียตังค์ก่อน เท่าไหร่อะครับท่าน
เดี๋ยวโดนขโมยอะไรสัตว์
เฮ้ยใช่ของเรานี่
เฮ้ยของเรานี่
อู้
ของเราปะวะ
ยไอ้เหี้ยใช่อู้ย
ของเราปะวะ
ใช่
ใช่ปะ
เฮ้ยทุกคนนี่คือของของผมนะครับ
ใกล้จังวะ
โอ้จริงๆน้ำสีแดงน้ำสีฟ้าโคตรสวยอะครับ
กูเอาสีแดงกับสัตว์แค่สีฟ้าให้กูนี่
เอาเหรอ พ่อแม่พี่ไง
จริงๆเลยสุดจะทนคนยัง
ของผมไม่พังนะครับ ของผมไม่พัง
เป็นเฮียอะไร
ผมจะได้กระต่อชิมให้คุณผู้ชมดู
หนักนั่นเราอะไปให้อุปกรณ์เกมเมอร์เอาแพงสุดอะหยิบมา
เอาแพงสุดนะครับอันไหนแพงสุดหยิบมาเลยนะ
เอาแพงสุดหยิบมาเลย
อุ้ยเมาส์โคตรสวยอะครับเอาถูกเกินไม่เอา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 
ถูกเกิน 200 เราไม่เอาเราเอาแพงกว่านั้นนะเฮ้ยมึงไปไหนนะมัน นี่เมาส์2,000นี่
นี่นะครับผมอยากได้อันนี้มากเลยนะครับมันเป็นหูฟังที่แบบดิจิตอล เสียบทีขี้หูติดมาด้วยครับก็เป็นหูฟังดูดขี้หูพร้อมนะครับ
เราจะไม่พูดนะเราจะโดนฟ้องนะ
<laughs> เราจะพอแล้วนะ
เราจะพอเราไม่ยุ่งดีกว่า
อันนี้เป็น พังนะ ขอบคุณ
มึงอย่าสนดี
พังสอง เขาเปิดหนังเอกไว้ทุกคนผมไม่อยากจะพูดนะครับผมจะโดนคลิปนี้หลุดไปผมอาจจะช่องบินหรืออะไรก็เจริญเจริญนะครับ ไปดูคอมกันเถอะ
ไปดู
เดี๋ยวยกไปเช็คข้างในให้ที
นี่โอ้โห
โอเคแล้วมั้ง
อันนี้ค่าคอมก็เท่าไหร่นะครับพี่
5,170ครับ
อ๋อโอเคครับ
10 ล้าน10 ล้าน10 ล้านเอาดิ
พอครับไปครับ
ใจเย็น
มึงก็ไม่ต้องเอาคอมอะถ้ามึงจ่ายแค่นั้นอะ
โอเคสักครู่ครับ 1 3 4 5 รับมา 5,200นะครับผม
ที่ผมก็ไม่มี
ใครจ่ายครับมันส่ง มึงไม่จ่ายนะ
ได้เลย
คนละ
โอเคเดี๋ยวขอชื่อกับเบอร์โทรด้วยครับ
ก็ ลูกพี่หูก็เป็นคนจ่ายให้นะครับ
ชื่อเบอร์โทร
อะไร
ตามบัตรเลยครับ เอาเบอร์มึงไป
มือชาเดี๋ยวนึกก่อน
เอาจอเปล่า
ซื้อให้ปะล่ะครับ
ก็ได้
อันนี้ซื้อให้ก็ได้ก็ผมก็เอาครับ
แต่มันแพง แต่แพงนะ
ก็ใช้ได้นะ
มันยังไม่ใช่รุ่นที่พี่อยากให้ใช้อ่ะเดี๋ยวไว้
มันก็ยังไม่ใช้นะครับ
ยังไม่ใช้นะ
ก็ใช้จอธรรมดาครับ
จีบสาวโชว์จีบสาวโชว์
นี่ผมก็จะมาจีบสาวโชว์นะครับ น้อง น้องมีเบอร์ไหมคะ น้องพี่คนนี้หล่อไหมคะ ไม่หล่อเหรอแม่น้องอยู่ไหน ทำไมน้องน่ารักจังเลย นี่เราทำแก้มหมีโชว์ดิ ไม่เอาแล้วฟันน้องหายไปไหน พี่คนนี้เขาชอบน้องเนี่ย น้องชอบไหม <laughs> จะร้องแล้วไปค่ะแม่ค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
แกล้งเด็กไอ้สัส
บ๊ายบาย นี่คือน้ำโบโลโตน่าจะทำร่วงแน่นอน
สวยจัด
เก็บ
ไป
หม้อจะอยู่ฝั่งนี้นะ
เรายกเองเหรอพี่กันใช่
เดี๋ยวยกใส่รถมาให้ จะมีปิดเครื่องแล้วป่ะเปิดให้เขาดูหม้อก่อน M2 เราต้องมาใส่สล็อตนี้นะ
อ้อยนะครับ
เราต้องเปิดข้างหน้าก่อนนะ หม้อก่อน
ใช่อีกนะขี้เกียจแล้วนะ
ถือหน่อย
อันนี้ครับหม้อตัวที่เราใส่เพิ่มเข้าไปนะครับจะเป็น3ตอนตัวนี้เนี่ยด้านหน้า
นะ
ก็จะทำให้น้ำมันวนลูปได้เยอะขึ้นทำให้เครื่องมันเย็นขึ้นนะครับส่วนตัวเก่าจะอยู่ด้านบนเหมือนเดิม2ตอน โอเค
วันนี้ท่านเจ็บตัวไปเท่าไหร่ครับท่าน
5,000
5,000เฉยๆนะ
ก็เหมือนข้าวมื้อหนึ่งอะครับ5,000
<laughs> กินข้าวแล้วท่านกินข้าวมื้อละ5,000เลยเหรอครับท่าน โอเค โอเคครับวันนี้เราก็มาถึงบ้านกันแล้วนะครับผมก็ได้คอมผมก็จะได้ตัดคลิปผมก็จะได้ลงคลิปทุกวันแล้วนะครับก็มาดูคอมกันเลยนะครับไอ้ให้หนูยกเลยใช่ไหม อ๋อ ยก อุ้ย
ไม่น่าไหวนะกูยกดีกว่านะไม่น่าจะรอดนะ
ไม่น่าจะพังนะครับ
น่าจะพังนะถ้ามึงยก โอ้โหหนักซะด้วย
ช่วยไม่ได้ <laughs> ช่วยไม่ได้นะครับผมต้องถือกล้องด้วยครับวันนี้ผมก็จ้างลูกกระจอกมายกคอมให้ผมนะครับ
แป๊บนึงนะ
อุ้ย300 300ไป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 300ใช้ได้นะ โอเคครับนี่คอมก็ผมก็ได้จัดคอมเสร็จแล้วนะครับวันนี้ ผมก็จะได้ทำงานแล้วนะครับทุกคน นี่ครับหูสวยไหม โคตรสวยเลยนะครับทุกคนผมก็จะได้ทำงานแล้วครับเนี่ยแบบเหงื่อแตกอะจัด10 กว่าวันนะครับก็ต้องอาบน้ำอะครับ เนี่ยครับ สวยจริงๆเลย โอเคครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เป็นเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคสำหรับวันนี้ bye bye